สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าๆเนาะ เช้านี้ก็ว่าจะทำเมนูเด็ดเนาะ ทำกับข้าวซะหน่อย นี่ นี่จะจับเขียดเนาะ จับเขียดโม่ ทำกับข้าว ข้าวเช้า เดี๋ยวจะแกงใส่ผักเสี้ยนเนาะ แกงใส่ผักเสี้ยน ยี่สิบสามสิบตัวเนาะ อันนี้ก็ ที่เราไปจับเมื่อคืนเนาะ ติดตามชมคลิปจับเขียดด้วยนะครับ ขออนุญาตจับเขียดครับ จับตัวเก่าออกแล้วเนาะ จับตัวเก่าออกแล้วก็ ประมาณสามสิบตัวเนาะ เดี๋ยวเอาตัวใหม่เท ตัวใหม่เทก่อนเนาะ ครับตั้งหม้อก่อนเนาะ ใส่ตะไคร้ไปก่อน เดี๋ยวไปซอยผักเสี้ยนก่อนครับ ซอยผักเสี้ยน แล้วเขียด พริกกระเทียม พริกกระเทียม วัตถุดิบของเราอยู่นี่ นี่ เขียดกะเพราส้มผักเสี้ยน ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยว เราจะ ใส่ครับ ใส่เขียดส้มผักเสี้ยนกันครับ ใส่เขียดลงไป ส้มผักเสียนที่เราซอยแล้วเนาะ ซอยแล้วก็เอาน้ำด้วย เต็มหม้อเลย แซ่บ เดี๋ยวเราสักพักหนึ่งเนาะ น้ำตะไคร้ออกแล้ว ออกฤทธิ์แล้ว
ยังไม่ได้ยังไม่ตื่น
ปรุงก่อนเนาะ รสดี ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่รสดี ยุคใหม่
ยายโต
ผงชูรส ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลาย รอสักพักหนึ่งน้ำเดือดก่อนเนาะ สุกก่อน ค่อยใส่กะเพรา แอบดูดิมันเป็นยังไง เดือดแล้ว เราแกงไม่ได้ใส่เกลือเนาะ ใส่ทีหลังปรุงทีหลังเกลือ เพราะว่า มันเป็นส้มผักเสียน คลาสสิกปางงางเลย เขียดหมู ไข่ เขียดหมูไม่ไข่ นี่ เขียดหมูไม่ไข่ เราเอามาขังไว้สักสามวันแล้ว ขี้เพี้ยมันออกหมดแล้ว เอาแต่เพี้ยแก่มันออก เพี้ย ชิมดูก่อนเนาะ ปรุงสำเร็จแล้วเหลือกะเพรา กับเกลือ อือหือ จริงด้วยเกลือจริงด้วย เกลือใส่นิดนึงเนาะ ใส่กะเพราไปเลย อืม แซ่บๆครับผม แกงเขียดใส่ส้มผักเสียน ปิดฝาไว้สักพักหนึ่ง กินได้เลย ถึงแล้วมั้ง น้ำปุดแล้ว กินข้าวทำการกินข้าวเลย ตัวโคโลเคเลเลย ไม่ไข่ แกงอาหารป่า กินตามท้องไร่ท้องนา แกงเขียดใส่กะเพรา ไปตามครับ เดี๋ยวไปกินข้าวครับ ผมสุกแล้วครับ กินข้าวด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคน เมนูเด็ดวันนี้ก็ ประมาณนี้แหละครับ แกงเขียดใส่ส้มผักเสียน กินสองคนคือเก่า หลานวายุนอนยังไม่ตื่นเลย ตื่นสาย กินข้าวกับยายเสื้อเหลืองอีกแล้ว คนเดิม คนเก่าคนเดิม แซ่บๆด้วยกันครับ เวลาแกงส้มผักเสี้ยนต้องซอย ถ้าไม่ซอยไม่ได้ ผักเสี้ยน ส้มผักเสี้ยนรสชาติเปรี้ยวนิดนึง เพราะว่าถึงเวลากำหนด สี่วันขึ้นไปเนาะ สี่วันขึ้นไปมันจะเปรี้ยวผักเสี้ยน สี่วันห้าวัน ต้องกินไปหมดให้หมดภายในห้าวัน ผักเสี้ยน เจ็ดโมง กินเป็นตัว แค่นี้แหละครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ แซ่บๆครับผม ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับ จับกบจับเขียด จับเขียดเอาเขียดมาแกงใส่ส้มผักเสียน แซ่บๆครับผม ติดตามชมคลิป จับกบจับเขียดด้วยนะครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆครับ สวัสดีครับ แซ่บๆ